ทิดบวบ เจ้าทุกข์รายต่อมาเป็นคู่สามีภรรยาวัย40เศษ ใบหน้าของบุคคลทั้งสองดูหมดอาลัยตายอยากในชีวิต กราบท่านพระครูแล้ว คนเป็นเมียก็เอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อ ช่วยทิดบวบเขาด้วยเถิดจ้า ช่วยอีกแล้วแม้ใครๆก็มาให้ช่วยทั้งนั้น ไม่มีสักรายที่จะมาบอกว่า หลวงพ่อเจ้าคะ ดิฉันจะมาช่วยหลวงพ่อเจ้าค่ะ มีอะไรให้ดิฉันช่วยบ้างเจ้าคะ ท่านพูดเสียงอ่อนเสียงหวานลอยหน้าลอยตาเสร็จสรรพ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเคร่งเครียดให้เป็นคลึกครื้นมีชีวิตชีวา คนอื่นๆก็พากันหัวเราะในมุกตลกของท่าน แต่สองผัวเมียหัวเราะไม่ออกเพราะความทุกข์ท่วมท้นทับอกอยู่ เอาละโยมมีอะไรก็ว่าไปเลยอาตมาช่วยได้ก็จะได้ช่วย แกเล่าสิ เล่าให้ท่านฟัง คนเป็นเมียบอกตาผัว แกเล่าแหละดีแล้วข้าใจคอไม่ดีเล่าไม่ถูกตาผัวว่า มัวเกี่ยงกันอยู่นั่นแหละเอาละ ใครเป็นต้นเหตุของเรื่องก็ให้คนนั้นเล่า ท่านพระครูตัดสิน ทิดบวบจ้าหลวงพ่อ ตานี่แหละเป็นตัวต้นเหตุทำให้พี่น้องลูกหลานฉันพลอยเดือดร้อนไปหมด คนเป็นเมียถือโอกาสฟ้อง อ้าว งั้นโยมบวบเล่าไปว่า ต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไง นายบวบจึงเล่าว่า คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ ผมถูกใส่ร้ายว่าไปเผาไร่ เผาเสร็จผมก็ตรวจตราดูจนเห็นไฟดับเรียบร้อยแล้วจึงกลับบ้าน พักใหญ่ๆ ไร่อ้อยก็ติดกับไร่ผมถูกไฟไหม้ ผมก็ไปช่วยเขาดับ แต่ช่วยไม่ไหวเพราะไฟมันลามมาทุกทิศเลย ในที่สุดมันก็ไหม้หมดทั้งแปลงเลยครับ แล้วยังไง เราไปช่วยเขาดับก็ดีแล้วนี่นา ครับ แต่เขามาโทษผมครับ มาโทษว่าไฟจากไร่ผมลามไปไหม้ไร่เขา มีพยานรู้เห็นหลายคน เขามาบอกผมว่า ไฟมันไหม้จากทิศทางที่ตรงกันข้ามกับไร่ผม เจ้าของเขาเจตนาเผาไร่ตัวเอง และโยนความผิดมาให้ผม เรื่องนี้จำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าไปตรวจสอบ จะได้รู้ว่าใครผิดใครถูกกันแน่ อ้าว นี่โยมไปทำให้เขาโกรธนี่ เขาก็เลยใส่ร้ายเอาน่ะสิ ทำให้เขาโกรธยังไงครับ นายบวบไม่เข้าใจ ก็เขาเจตนาจะเผาไร่เพื่อเอาเงินค่าประกัน และโยมอุตส่าห์ไปดับของเขา เขาก็โกรธนะสิเรื่องมันยุ่งซะแล้วล่ะ ครับยุ่งมากเลยครับ พอเขากล่าวหาเขาก็เขียนหนังสือขึ้นฉบับหนึ่งให้ผมเซ็นรับว่า ผมเป็นคนเผาไร่เขาจริง และเขาเรียกค่าเสียหาย 20,000 บาท และโยมเซ็นให้เขาไปเรียบร้อยครับ แม้ฉลาดจริงๆฉลาดในการหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ตัวเองแล้วก็ลูกเมีย นั่นสิจ้าหลวงพ่อ ผัวฉันมันฉลาดยังกับควาย นี่ไม่ได้หาเรื่องเดือดร้อนมาให้ลูกเมียเท่านั้น พี่น้องฉันก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย เขาจับไปขังคุกไว้คืนหนึ่ง หลานฉันก็ต้องเอาที่ดินไปประกันถึงได้ออกมานั่งอยู่ที่นี่ได้ นางบัวผันพูดอย่างข้างแค้น ทั้งฝ่ายโจทก์ทั้งฝ่ายผัวตัวดีนั่นแหละ หลวงพ่อพอจะมีทางช่วยผมบ้างไหมครับ นี่เขาก็ฟ้องมาทางอาญาและแพ่ง ผมไม่อยากติดคุกเลย แค่ไปอยู่ในห้องขังคืนเดียวผมก็แทบบ้า และพวกพยานเขาทำไมไม่มาเป็นพยานให้ เขาไม่กล้าครับ เจ้าของไร่เป็นคนมีอิทธิพล ไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานให้ผมหรอกครับ งั้นก็เห็นจะลำบากเสียแล้ว ได้ยินท่านพูดนายบวบถึงกับน้ำตาตก หลวงพ่อไม่มีทางช่วยผมได้เลยเหรอครับ เขาอ้อนวอนเสียงเครือ หนักใจ เรื่องนี้อาตมาหนักใจจริงๆ ก็โยมไปผูกไว้เสียแน่น แล้วจะมาให้อาตมาแก้ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้โดยตนเอง มันถึงจะถูก ท่านเจ้าของกุฏิพูดอย่างอ่อนใจ หลวงพ่อกรุณาช่วยผมด้วยเถอะครับ จะให้ผมทำอะไร ผมยอมทั้งนั้น ขออย่างเดียว อย่าให้ผมไปติดคุกเลย ผมกราบละครับ เขาก้มลงกราบด้วยท่าทีที่น่าสงสาร เอาละ ทางเดียวที่พอจะช่วยได้ ก็คือให้โยมทั้งสองพากันมาเข้ากรรมฐานสัก7 วัน ทำได้ไหมล่ะ ท่านเสนอวิธีที่ดีที่สุดให้ ผมคงมาไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ เพราะผมทำไร่ นี่ก็เริ่มไถแล้ว พอฝนตกก็จะหยอดข้าวโพด สามีนางบัวผันว่า ท่านพระครูรู้สึกสมเพชเวทนาบุรุษตรงหน้าเสียนัก จึงถามเขาว่า และถ้าโยมไปติดคุกล่ะ โยมจะมีโอกาสทำไร่ไหม อาตมาขอถามหน่อยเถอะ ไม่มีครับ ผมถึงมาขอความเมตตาหลวงพ่อให้ช่วยไงครับ โปรดช่วยอย่าให้ผมต้องติดคุกเลย คนที่เมียยกย่องว่าฉลาดเหมือนควายชี้แจง โยม ท่านเจ้าของกุฏิเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แสนสุดจะระอา ทำกรรมแทนกันไม่ได้หรอกนะ แล้วก็รับแทนกันก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน เรื่องนี้โยมเป็นคนทำขึ้น โยมก็ต้องรับผล นี่อาตมาเสนอแนวทางที่ดีที่สุดให้แล้ว ถ้าโยมทำไม่ได้ อาตมารับรองว่าติดคุกแน่ เลือกเอาก็แล้วกัน ระหว่างติดคุกกับเข้ากรรมฐาน โยมจะเลือกอย่างไหน เลือกมาเข้ากรรมฐานครับ คนตอบไม่รั้งรอ เข็ดเสียนักกับการนอนในคุก หลวงพ่อครับ ทำไมผมจึงโชคร้ายอย่างนี้ครับ ผมหากินในทางสุจริต ไม่เคยคดโกงใคร แต่ผมก็ต้องมาถูกใส่ร้าย ส่วนเจ้าคนที่มันใส่ร้ายผม มันหากินในทางทุจริต คดโกง เป็นชู้กับลูกกับเมียคนอื่น แต่มันกลับมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง มหาศาล ขณะที่ผมจนลงจนลง แบบนี้ไม่เรียกว่าทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดีเหรอครับ นายบัวพูดอย่างคนที่มองเห็นโลกในแง่ร้าย บวกกับความโง่เขลาเบาปัญญา โยม อย่าไปคิดว่าความดีหรือความรวย ความจนคือความชั่วสิ เพราะมันคนละเรื่องกัน อาตมาขอยืนยันว่า ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว คนทุกวันเนี่ย ให้ค่าทางวัตถุมากกว่าจิตใจ อะไรอะไรก็วัดกันด้วยวัตถุ แม้แต่ความดีความชั่ว คนดีก็คือคนรวย คนชั่วก็คือคนจนใช่ไหม เดี๋ยวนี้คนเขาคิดกันอย่างนี้ใช่ไหม ครับ ส่วนใหญ่คิดกันอย่างนี้ คนไม่อยากติดคุกตอบ นี่แหละนี่แหละ สังคมทุกวันนี้ถึงได้สับสนวุ่นวาย ก็เพราะคนพากันถือค่านิยมผิดๆอย่างนี้ แล้วคนที่ยอมลดตัวลงไปเป็นทาสของเงิน ยอมทำบาปทำชั่ว เพราะเงินตัวเดียว อาตมาเห็นแล้วก็รู้สึกสะท้อนสะเทือนหัวใจ แต่โยมเชื่อไหมล่ะ เวลาที่กฎแห่งกรรมมาให้ผล เงินทองช่วยอะไรไม่ได้ จริงอยู่ เราอาจจะเห็นว่าเงินทองมันสามารถซื้ออะไรได้เกือบทุกอย่าง ซื้อแม้แต่กระทั่งคนบางคน แต่มันก็จะเป็นอย่างนี้เฉพาะในโลกมนุษย์เท่านั้น สำหรับในปรโลก เงินทองไม่มีความหมายเลย คนที่ทำความชั่วจะต้องตกนรก ถึงจะเอาเงินสัก10 ล้าน ไปจ้างยมบาลไม่ให้ลงโทษ เขาก็ไม่รับจ้าง เพราะเงินไม่มีความหมายสำหรับเขา ฉะนั้นโยมไม่ต้องน้อยอกน้อยใจ เราทำความดี แต่ทำไมถึงจน คนทำความชั่วกลับร่ำรวย แล้วก็ไม่ต้องไปอิจฉาคนชั่ว ไม่ต้องไปอิจฉาเขา เพราะคนพวกนี้น่าสงสารมากกว่า น่าอิจฉา กฎแห่งกรรมทำหน้าที่เมื่อไร เมื่อนั้นเขาจะรู้ว่า ทำชั่วต้องได้ชั่ว ครับ ฟังหลวงพ่อแล้ว ผมสบายใจขึ้นมากเลยครับ ถ้าเช่นนั้น ผมกลับบ้านขอลาละครับ พรุ่งนี้จะมาเข้ากรรมฐานนะครับ เจริญพร ขอให้โยมจงหมดเคราะห์หมดโศก แล้วก็อย่าเปลี่ยนใจเสียล่ะ ถ้าไม่มาเข้ากรรมฐาน อาตมารับรองว่าติดคุกแน่ ครับ เป็นตายยังไงผมก็ต้องมาแน่ ขอกลับไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะครับ คนทั้งสองกราบลาท่านพระครู และลุกออกไป หน้าตาดูสดชื่นขึ้น เพราะมีความหวัง หลวงพ่อเจ้าคะ อีฉันไม่อยากจะพูด ขอให้หลวงพ่อช่วย แต่อีฉันก็ไม่อยากมุสา เพราะที่มานั่งรอคิวตั้งแต่เช้าเนี่ย ก็เพื่อจะมาให้ท่านช่วยเจ้าค่ะ สตรีวัย50อารัมภบท จะให้ช่วยอะไรล่ะโยม เอาเถอะว่าไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ เพราะถ้าเกรงใจโยมก็คงไม่มาใช่ไหม แม้หลวงพ่อพูดแบบนี้ คนฟังก็สะดุ้งแย่ เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียว ได้นกเป็นฝูง สตรีหน้าจิ้มลิ้มผู้หนึ่งต่อว่า ก็หรือโยมว่าอาตมาพูดไม่จริงล่ะ ที่อาตมาพูดนั้นไม่จริงใช่ไหม ท่านถามยิ้มยิ้ม จริงค่ะ แต่เป็นความจริงที่เสียดแทงใจคนฟัง หลวงพ่อไม่น่าพูดตรงๆอย่างนี้ หญิงสาวตัดพ้อ ก็อาตมาเป็นคนตรง จึงพูดตรงๆอ้อมค้อมกับใครไม่เป็น เอาละ โยมมีอะไรว่าไป ท่านบอกสตรีวัย50 คืออย่างนี้เจ้าค่ะหลวงพ่ออีฉันแสนจะอึดอัดกลัดกลุ้ม ชีวิตหาความสุขสงบไม่ได้เลย บ้านก็ขัดวัดก็ขูด พูดก็ไม่ออกเจ้าค่ะ โอ้โหขนาดพูดไม่ออก ยังพูดได้คล้องจองถึงปานนี้ ท่านเจ้าของกุฏิออกปากชม ไหนว่าวัดขูดน่ะเป็นยังไง ลองอธิบายให้อาตมาฟังสิ เป็นอย่างนี้เจ้าค่ะ คือว่าอีฉันมีอาชีพทำนา บ้านอยู่อ่างทอง รายได้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพราะเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวน้ำท่วม ความเป็นอยู่ค่อนข้างขัดสน ทีนี้สมภารข้างบ้านมาเรี่ยราย บอกปีนี้ขอเรี่ยรายสร้างโบสถ์ 5,000 อีฉันกับพ่อเด็กไม่รู้จะทำยังไง ก็ผลัดท่านว่า รอให้เก็บเกี่ยวข้าวได้แล้วค่อยให้ พออีฉันขายข้าวเสร็จ ท่านก็มาทวงทันที แต่ที่นี้มันอย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ นางหยุดเล่าด้วยความรู้สึกลังเล เพราะเรื่องที่จะเล่านั้น เกี่ยวพันไปถึงคนเป็นพระ หากพระท่านเข้าข้างกัน นางนั่นแหละจะเดือดร้อน มันอย่างนี้นะยังไง ว่าต่อไปสิโยม ฉันชักไม่กล้าเล่าแล้วล่ะเจ้าค่ะ ดีไม่ดีหลวงพ่อ พลอยโกรธฉันไปด้วย คนเล่าพูดออกตัว รับรองอาตมาไม่โกรธ อาตมาเลิกโกรธมาหลายปีแล้ว โยมจะพูดอะไรก็พูดไปเลย เมื่อท่านพูดเช่นนี้ นางจึงเล่าต่อไปว่า คือปีนี้อีฉันขายข้าวได้แค่ 20,000 ก็ใช้หนี้ใช้สินเข้าไป 10,000 เหลืออีก 10,000 ก็ต้องเก็บไว้ทำทุนสำหรับปีต่อไป ถ้าเอาไปทำบุญเสีย 5,000 อีฉันกับครอบครัวก็ต้องลำบาก อีฉันก็เลยต้องต่อรองท่านว่า ขอทำ 2,000 จะได้หรือไม่ และท่านว่ายังไง ท่านไม่ยอมเจ้าค่ะ ท่านบอกพูดก็ต้องเป็นพูด โกหกพระโกหกเจ้าจะต้องตกนรก อีฉันก็กลุ้มใจ กลัวตกนรกเจ้าค่ะ หลวงพ่อช่วยอีฉัน ทีว่าจะทำยังไง และโยมคิดว่าจะทำยังไงล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิย้อนถาม อีฉันไม่รู้จะทำยังไงดีเจ้าค่ะ ถึงได้มาเรียนถามหลวงพ่อ อีฉันจะทำอย่างนี้ดีไหมเจ้าคะ ทำยังไงโยมว่าไปสิอาตมากำลังฟัง ก็จะมาขอยืมหลวงพ่อสัก 5,000 ไปถวายสมภารท่าน ปีหน้าฟ้าใหม่ หากอีฉันเงยหน้าอ้าปากได้ ก็จะเอามาใช้เจ้าค่ะ แปลว่าจะมายืมเงินวัดนี้ ไปทำบุญวัดโน้นว่างั้นเถอะ เจ้าค่ะ แม้โยมนี่เข้าใจแก้ปัญหานะ แก้ปัญหาได้แจ๋วเลย ท่านตั้งใจประชด แต่คนฟังกลับคิดว่าท่านพูดจริง จึงถาม แปลว่าหลวงพ่อจะให้อีฉันยืมใช่ไหมเจ้าคะ อาตมายังไม่ได้พูดอย่างนั้น โยมอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ท่านรีบบอก หรือว่าหลวงพ่อ กลัวอีฉันจะโกง ไม่โกงแน่ เจ้าค่ะ อีฉันเตรียมโฉนดที่นามาให้หลวงพ่อด้วย พูดพลางหยิบโฉนดออกจากถุงกระดาษ เอาละเอาละ ขอให้อาตมาพูดบ้าง โยมฟังนะ อาตมาไม่ได้มีอาชีพออกเงินให้กู้ เพราะอาตมาเป็นสงฆ์ ย่อมไม่เป็นการสมควรที่จะประกอบธุรกิจเช่นนั้น ถึงโยมจะเคยเห็นพระวัดอื่นเขาทำกัน แต่สำหรับอาตมาไม่เคยคิดจะทำ เคยมีบ้างเหมือนกัน ที่อาตมาให้ญาติโยมยืมเงิน แต่ก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ย เพียงจะช่วยสงเคราะห์ยามที่เขาเดือดร้อน แต่ในรายของโยม อาตมาไม่เห็นความจำเป็นจะต้องให้ยืม เพราะโยมไม่ได้เดือดร้อนอะไร การยืมเงินคนอื่นไปทำบุญนั้นน่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และโยมก็ไม่ได้บุญอีกด้วย ญาติโยมทั้งหลายโปรดจำไว้ การทำบุญทุกชนิดที่เรียกว่าเมาบุญนั้นไม่ได้บุญแน่นอน เราต้องทำตามกำลังศรัทธา และกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ หากทำแล้วตัวเองต้องเดือดร้อน จะไปได้บุญได้อย่างไรจริงไหม จริงครับ บุรุษผู้หนึ่งตอบ แล้วเขาก็ถามอีกว่า แล้วสมภารวัดนั้นจะได้บุญหรือครับหลวงพ่อ บังคับให้คนอื่นเขาทำบุญ ผมว่าไม่น่าจะได้บุญ ไม่ได้แน่นอน เพราะเท่ากับทำให้เขาเดือดร้อน อย่างน้อยๆก็ทำให้เขาทุกข์ใจจริงไหมโยม ท่านถามเจ้าของเรื่อง จริงเจ้าค่ะ อีฉันนอนไม่หลับมาหลายวัน ถึงได้ตัดสินใจมาหาหลวงพ่อ กลับไปเนี่ยก็หายกลุ้มนะ อย่าไปกลุ้ม เพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร และอีฉันจะไปบอกสมภารวัดนั้นยังไงดีเจ้าคะ ก็บอกอย่างที่อาตมาพูดนี่แหละ แต่อย่าไปอ้างชื่ออาตมาล่ะ ประเดี๋ยวท่านจะโกรธมา จะโกรธอาตมาอีกคน บอกท่านไปว่าโยมมีศรัทธาแค่นี้ ถ้าจะให้เท่านี้แหละ รับก็รับไม่รับก็แล้วไป บอกอย่างนี้ไม่บาปหรอก และก็ไม่ตกนรกด้วย จริงหรือเจ้าคะ แม้อีฉันโล่งอกจริงๆ กลัวตกนรกนะเจ้าค่ะ เมื่อท่านบอกว่าไม่ตกอีฉันก็ดีใจ ถ้างั้นอีฉันกราบลานะเจ้าคะ เจริญพร ทีนี้โยมก็เลิกบ่นได้แล้วนะไม่ต้องไปบ่นไปว่า บ้านก็ขัดวัดก็ขูดพูดไม่ออก เพราะทางบ้านกำลังขัดสนแล้วทางวัดยังมาขูด โยมก็ต้องพูดไป อย่าทำเป็นพูดไม่ออก แล้วก็มากลุ้มอกกลุ้มใจแบบเนี้ยเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจเจ้าค่ะต่อไปนี้อีฉันจะกล้าพูดแล้วเจ้าค่ะ กราบลานะเจ้าค่ะ สตรีวัย50ลุกออกไปแล้ว ก็ถึงคิวของบุรุษวัย60หลวงพ่อครับลูกชายคนเล็กผมไม่เอาถ่านเลยครับ ส่งไปเรียนหนังสือกรุงเทพก็ไม่เรียน ประพฤติตัวเกกมะเรกเกเร ขอแต่เงิน หลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะครับ ท่านพระครูพิศใบหน้าของเขาแล้วรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน อายุเท่าไรแล้วล่ะลูกชายที่ว่าเนี่ย18ครับหลวงพ่อเขาตอบ ท่านเจ้าของกุฏิพยายามนึกว่าเคยรู้จักบุรุษนี้ที่ไหนเมื่อไร ครั้นนึกไม่ออกจึงจำต้องพึ่งเห็นหนอ และท่านก็ ตั้งสติกำหนดเห็นหนอเห็นหนอ ตาคนนี้เป็นใครกันหนอ เคยรู้จักกับเราเมื่อไรหนอ อ๋อ นึกออกแล้ว ตาคนนี้เราเคยโกงค่าก๋วยเตี๋ยวแกสมัยที่เรายังเป็นเด็กหนอ นี่แกก็มาขอความช่วยเหลือ เราได้โอกาสชดใช้กรรมอีกแล้วหนอ พรุ่งนี้มาหาอาตมาท่านสั่ง เจ้ากรรมนายเวร และจึงถามเขาว่าโยมมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ครับหลวงพ่อ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้ว เลิกมาได้10 ปีเข้านี่แล้ว ทำไมถึงเลิกเสียล่ะ มันขายไม่ค่อยดีครับผมเลยหันไปซื้อขวดมาขายกำไรดีกว่าเยอะ อ๋อสมัยอาตมาเป็นเด็ก ก็เคยซื้อก๋วยเตี๋ยวโยมกินทุกวัน ท่านเล่าความหลัง ต่อหน้าธารกำนันเช่นนี้ ท่านยังไม่บอกหรอกว่า เงินที่ใช้ซื้อนั้น ก็ขโมยของแกนั่นแหละมาซื้อ คือแอบไปขโมยเงินทางด้านหลัง แล้วก็อ้อมมาซื้อทางด้านหน้า หรอครับตอนนั้นผมขายจานละเท่าไหร่ครับ คนถามรู้สึกตื่นเต้นที่ได้พบลูกค้าเก่า จานละ2 สตางค์ ถ้าใส่ไข่3 สตางค์ ก็หลายสิบปีแล้วนะสิครับ ครั้งสุดท้าย ก่อนที่ผมจะเลิกขาย ราคาขึ้นมาเป็นจานละ15 สตางค์ ถ้าใส่ไข่75 สตางค์ การสนทนาระหว่างท่านพระครูกับอดีตพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ทำให้ผู้ที่นั่งฟังรู้สึกหิว และก็เหมือนกับสวรรค์โปรด เมื่อท่านเจ้าของกุฏิพูดขึ้นว่า ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วขอเชิญญาติโยมทุกท่านไปรับประทานอาหาร กันให้อิ่มหนำสำราญเสียก่อน วันนี้แม่ครัวเขาทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเลี้ยง ที่ท่านทราบเพราะเห็นหนอบอก